สนับสนุนโดยกองการกีฬา สำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยว กรุงเทพมหานคร
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการกรุงเทพมหานครเมืองแห่งกีฬาค่ะ Bangkok sports city ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเมจิก็พาคุณผู้ชมมาที่ศูนย์กีฬาอ่อนนุชแห่งนี้นะคะ ซึ่งศูนย์กีฬาแห่งนี้เนี่ยเขาก็มีกีฬาหลากหลายชนิดนะคะ ให้คนในย่านนี้เนี่ยได้มาออกกำลังกายแล้วก็ได้มาเล่นกีฬากันด้วยค่ะ เดี๋ยวจะมีกีฬาอะไรบ้างนั้น เดี๋ยววันนี้เมจิจะพาคุณผู้ชมไปดูกันเลยค่ะไป ศูนย์กีฬาอ่อนนุชตั้งอยู่ที่ถนนอ่อนนุชซอยอ่อนนุชเจ็ดสิบ เขตประเวศหากเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส นะคะ ก็ลงมาที่สถานีอ่อนนุชเลยค่ะ ซึ่งก็จะมีรถเมล์วิ่งผ่านมายังศูนย์กีฬาอ่อนนุชอยู่หลายสายเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครขับรถส่วนตัวมาเองก็เพียงแต่เข้าไปในแอปพลิเคชันของ Google Map แล้วก็ search คำว่าศูนย์กีฬาอ่อนนุชก็สามารถเดินทางมาได้สะดวกสบายเช่นกันค่ะ ศูนย์กีฬาอ่อนนุชแห่งนี้นะคะ ใช้พื้นที่ร่วมกับโรงเรียนสุวิทย์เสรีอนุสรณ์ค่ะ เด็กและเยาวชนที่ได้รับการศึกษาที่โรงเรียนแห่งนี้ก็จะมีสถานที่ออกกำลังกายที่กว้างขวางและก็ครบวงจรด้วย นอกจากนี้ที่นี่ยังเป็นแหล่งออกกำลังกายที่ได้รับมาตรฐานและเป็นที่ชื่นชอบของประชาชนในย่านนี้ด้วยค่ะ เอาละค่ะ บรรยากาศยามเย็นแบบนี้นะคะ ก็มีหลายๆคนนะคะ เริ่มทยอยกันมาออกกำลังกายกันแล้วค่ะ แต่ว่าที่ทุกคนเห็นอยู่ข้างหลังนี้นะคะ อาจจะดูเหมือนเขากำลัง putting กอล์ฟกันอยู่ แต่ว่ามันไม่ใช่กอล์ฟค่ะ เขาเรียกกีฬานี้ว่า woodball นั่นเอง ซึ่งหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยรู้จักแน่นอนเลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเมจิจะพาไปดูกันดีกว่าว่า woodball มันเล่นยังไง แต่ว่าตอนนี้นะคะ น้องๆเขาโอ้โหเขาตั้งใจเล่นกันมากเลยค่ะไป กีฬาวูดบอลมาจากคำว่า wood ที่แปลว่าไม้ และบอลก็คือลูกบอลกลมๆ วูดบอลจึงแปลว่าลูกบอลที่ทำด้วยไม้นั่นเองค่ะ ดังนั้นกีฬาวูดบอลจึงเป็นกีฬาที่ใช้ไม้ตีลูกบอลให้วิ่งไปในสนามไปสู่ประตูที่ทำด้วยไม้ โดยนับจำนวนครั้งในการตีลูกบอล โดยผู้ที่จะชนะการแข่งขันต้องตีให้ได้จำนวนน้อยครั้งที่สุดค่ะ กีฬาวูดบอลค่ะกำเนิดขึ้นครั้งแรกที่ประเทศไต้หวัน และเริ่มเข้ามาเผยแพร่สู่ประเทศไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ปัจจุบันกีฬาวูดบอลกำลังเป็นที่นิยมแพร่หลายและรู้จักกันอย่างกว้างขวางขึ้นค่ะ เพราะเป็นกีฬาที่มีทักษะการเล่นง่าย เหมาะสมกับทุกเพศทุกวัย อีกทั้งยังเป็นการฝึกสมาธิให้มั่นคง และก็มีสายตาที่ดีในการคาดคะเนการตีลูกให้แม่นยำด้วย และยังนำมาซึ่งความแข็งแรงของร่างกายอีกด้วยค่ะ เป็นยังไงคะโค้ชคะดูจากหน่วยก้านของเมจิแล้ววันนี้เพิ่งเล่นครั้งแรกเลยไหนไหนลองลองประเมินผลหน่อยสิคะ
โอ้โฮ เยี่ยมเลยครับ วันนี้ถือว่า ครั้งแรกนี่ทำได้ดีมากครับ จากดูแล้ว
ค่ะ
โอ้โฮ แหม ยิงใช้ได้เลยครับ เยี่ยมเลยครับ
<laughs> ไม่ชมเกินเหตุไปหรือเปล่า
<laughs> ใช้ได้ มีแววครับ มีแววมีแววที่จะเซ็นสัญญา
<laughs> มีแววใช่ไหมคะ
<laughs>
<laughs> โอเคอยากจะทราบว่าเอิ่มกีฬาวูดบอลเนี่ยค่ะ
ครับ
เอิ่มเสน่ห์ของมันเนี่ยคืออะไรเอ่ย
เอ่อ เสน่ห์ของกีฬาชนิดนี้
ค่ะ
จริง ๆ ทุกกีฬามี มีเสน่ห์เป็นของตัวเองนะครับ
อือฮึ
สำหรับกีฬาเนี้ยมัน มันเป็นความท้าทาย
ค่ะ
ความท้าทายในการที่เราจะทำให้มันได้
อืม
เช่น อยากจะยิงให้มันเข้าประตูเนี่ย ทำยังไงให้มันยิงเข้าให้ได้ อยากจะตีให้แบบไม่ออกไปยังจุดที่เราต้องการ
ค่ะ
ถ้าเราทำได้เนี่ย เราจะประสบความสำเร็จ
อืมค่ะ
เนี่ยครับ ความยากมันอยู่ตรงเนี้ย
แล้ว skill พิเศษของไอกีฬาวูดบอลเนี่ยคืออะไรเอ่ย
โอ้โฮ ทักษะของกีฬานี้นี่มันมีหลาย
อืม
หลายองค์ประกอบมากนะครับ แต่พื้นฐานหลักก็คือความ ความแม่นยำในการตีให้แม่นกับบอล
อืมอืม
อันดับแรกคือความแม่นยำก่อน
ค่ะ
อันที่ สอง ก็คือระยะในการตีในแต่ละระยะที่นักกีฬาจะต้อง ต้องตีให้ได้ตามที่ ที่เขา เขามองไว้ เขาตั้งเป้าไว้ ถ้าทำได้ก็คือเขาก็ประสบความสำเร็จในการเล่นแต่ละช็อตนั้น
อืมเรียกได้ว่าคือใช้ในเรื่องของความนิ่ง
ครับ ครับ
ก็เอ่อเด็กๆก็จะได้ฝึกการมีสมาธิด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ฝึกสมาธิแล้วก็ฝึกการเขาเรียกว่าคิดคำนวณระยะด้วยในมุมมองของโค้ชเวลาที่กรุงเทพมหานครเนี่ยเริ่มมีสนามกีฬาเปิดกว้างให้เด็กๆเยาวชนได้มาออกกำลังกายมากขึ้นในส่วนตัวโค้ชรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
ครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับสำหรับประชาชนของคนกรุงเทพมหานครทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นกีฬาชนิดนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกีฬาที่เป็นทางเลือกอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับ เอ่อ คนเมืองอย่างคนกรุงเทพมหานครเรานะครับ ที่จะ เอ่อ มีความหลากหลายในการเล่น เพราะบางคนก็ความสนใจความชอบความถนัดไม่เหมือนกัน
ค่ะ
กีฬาวูดบอลเนี่ยเป็นอีกหนึ่งกีฬาที่
อืม
เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับคนกรุงเทพ
อืมอืม
นะครับโดยเฉพาะในศูนย์กีฬาอ่อนนุชเนี่ยบางคนก็ไม่เคยเห็น
อืม
นะว่าเฮ้ยมันเล่นยังไง มัน มันยังไง บางทีก็มาหาเรา โดยเฉพาะนักกีฬาที่เป็นเด็กๆเนี่ยเขาก็จะสนใจ
ค่ะ
พอสนใจปุ๊บก็เลย อยากจะรู้คุณครูบ้างโค้ชบ้างก็เลย สอนถ่ายทอดอธิบายแนะนำเขาก็
อือฮึ
สนใจเขาก็เริ่มเล่นมากขึ้น
ค่ะแล้วกีฬาวูดบอลนี้จริงๆอยู่ในประเทศไทยมากี่ปีนะคะ
โอ้
ซึ่งวันนี้เมจิยอมรับว่ารู้จักวันแรกในชีวิตเลย
ครับ โอ้น่าจะเข้ามานานนะ ถ้าเปิดต้องเปิด เปิดจากตำราเลยน่าจะเกิน
อืม
น่าจะเกิน ยี่สิบ ปีแล้วครับ สิบสิบถึง
ยี่สิบปี
ยี่สิบ ปีขึ้นนะฮะคร่าวๆนะครับ
อืม
ข้อมูล
แปลว่าแปลว่าก็ก็เป็นการเขาเรียกว่า
ครับเยอะมาก ครับนานแล้วครับ
popular ในในกลุ่มกลุ่มกลุ่มหนึ่งเหมือนกันเนาะโอเคได้งานงั้นขอบคุณมากเลยเดี๋ยวเราไปลองซ้อมกันอีกนิดหน่อยดีไหมคะไปโอเคเดี๋ยว
ครับ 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 โอเค ครับ
turn pro เข้าสู่ทีมของโค้ชละ
<laughs> ครับ
อีกหนึ่ง exercise นะคะที่ popular พอๆกับ woodball เลยนะคะก็คือการวิ่งนั่นเองค่ะ แล้วก็ที่นี่นะคะเขาก็มีเลนวิ่งที่ได้มาตรฐานรอบสนามฟุตบอลด้วยค่ะ เดี๋ยวเมจิเห็นคนตอนนี้เริ่มวิ่งเยอะแล้ว เดี๋ยวเมจิไป warm up เครื่องหน่อยดีกว่า แน่นอนว่าหลาย ๆ คนที่หันมาวิ่งก็คือมีเป้าหมายในการลดน้ำหนัก ซึ่งถ้าวิ่งถูกวิธีแล้วก็กินถูกวิธีก็จะสามารถบรรลุเป้าหมายได้แน่นอนค่ะ แต่สำหรับท่านที่ไม่ได้สนใจเรื่องสรีระมากนักนะคะ การวิ่งเป็นประจำก็จะทำให้เราควบคุมน้ำหนักได้ไม่อ้วนขึ้น แม้จะมีช่วงไหนที่เรากินมากไปก็ตาม เพราะว่าพลังงานส่วนเกินนั้นก็จะถูกนำมาใช้จนหมดค่ะ แล้วการวิ่งนั่นเองเมจิอยากจะบอกว่าเพียงแค่คุณตัดสินใจลุกขึ้นมาออกวิ่ง นั่นก็หมายความว่าคุณได้ชนะใจตัวเองไปแล้วส่วนหนึ่งค่ะ แล้วก็ยิ่งวิ่งคุณก็ยิ่งมีร่างกายที่แข็งแรงมากขึ้น สุขภาพดีขึ้น รูปร่างดีขึ้น แล้วก็นำมาสู่ความมั่นใจมาสู่ตัวคุณในที่สุดค่ะ นอกจากการวิ่งแล้วนะคะบรรยากาศยามเย็นแบบนี้ประชาชนก็จะเดินทางมาเตะฟุตบอลกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ การเล่นฟุตบอลจะต้องเคลื่อนไหวร่างกายอยู่ตลอดเวลา แต่จุดที่ต้องเคลื่อนไหวบ่อยที่สุดก็คงจะเป็นส่วนขาค่ะ เพราะต้องวิ่งไล่ฟุตบอลด้วยความเร็วทำให้กล้ามเนื้อส่วนขานั้นจะถูกใช้งานหนักเป็นพิเศษ ส่งผลให้ร่างกายสร้างกล้ามเนื้อไปที่ส่วนนั้นมากขึ้นค่ะ เราจะสังเกตเห็นว่านักฟุตบอลส่วนใหญ่นะคะจะมีกล้ามตรงส่วนขาเยอะเป็นพิเศษค่ะ นั่นก็เพราะว่าเขาใช้ร่างกายส่วนนั้นเยอะที่สุดค่ะ แต่ใช่ว่าส่วนอื่นๆจะไม่ได้รับประโยชน์จากการเล่นนะคะ อย่างเช่นส่วนแขนเมื่อต้องวิ่งในการขัดขวางลูกบอลนะคะที่เกิดจากการขยับแขนได้เช่นกันค่ะ เพียงแต่ว่าอาจจะได้ขยับน้อยหน่อยค่ะ แล้วก็ยกเว้นผู้ที่อยู่ในตำแหน่งผู้รักษาประตูที่จำเป็นที่จะต้องใช้ส่วนแขนในการรับลูกค่ะ และก็ข้อดีของการที่เรามีกล้ามเนื้อขาที่แข็งแรงก็คือ การที่เราสามารถวิ่งได้นานขึ้นไม่เหนื่อยง่าย แล้วก็มีพลังขาที่ยอดเยี่ยม ถ้าหากเกิดการใช้งานกล้ามเนื้อขาเป็นประจำค่ะ หลังจากที่เราผ่านสนามฟุตบอลมาแล้วนะคะ ที่ศูนย์กีฬาอ่อนนุชแห่งนี้เนี่ยเขาก็มี fitness center ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่าเขามีอุปกรณ์อะไรบ้างค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ มาตรการโควิดนะคะ ต้องผ่านจุดคัดกรองก่อนเสมอค่ะ สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอเซ็นชื่อนะคะ แม้ว่าการออกกำลังกายจะทำให้เราเหนื่อยนะคะ แต่ก็คุ้มค่ากับสิ่งที่ได้มานะคะ เมื่อคุณได้ออกกำลังกายไปในระดับที่เหมาะสมเนี่ย ร่างกายของคุณจะหลั่งสารเอนโดรฟิน ซึ่งจะทำให้คุณรู้สึกมีความสุขและก็สบายใจ นอกจากนี้การได้ออกกำลังกายยังจะทำให้คุณได้เจอเพื่อนใหม่ เจอสังคมใหม่ สังคมรักสุขภาพอย่างที่เมจิได้เจอค่ะ คุณผู้ชมคะร่างกายของเรานั้นมันก็เปรียบเสมือนบ้านของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะเลือกบ้านลักษณะแบบไหนนะคะก็ให้เลือกกันเอาเอง ว่าเราอยากจะเลือกบ้านที่มีความแข็งแรง หรือว่าบ้านที่มีความอ่อนแอนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราจะต้องออกกำลังกายบ่อยๆ เพราะว่าบ้านหลังนี้ร่างกายของเรานะคะจะได้มีความสุขทั้งภายนอกภายในค่ะ และก็เช่นเคยนะคะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะชมรายการย้อนหลัง หรือว่าติดตามข้อมูลข่าวสารรายละเอียดอะไร แล้วก็สามารถติดตามได้ที่ช่องทางนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ